วันนี้มาดูกันการชุบชีวิตรองเท้าสตั๊ดจากคู่เก่ามือสองมาชุบชีวิตกลับมาใช้ใหม่
คนไหนคนไหน
เรียบร้อยนี่40 บาท ก็ขาดด้วยตรงนี้ ไม่มีพื้น
จากนั้นเรางัดพื้นเก่าออกให้หมดนะฮะแตกๆก็ไม่เป็นไรช่างมันแล้วก็เอาพื้นจากรองเท้าที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะฮะจากนั้นเอามาประกบคู่นะครับให้กาวแห้งประมาณ2วันจากนั้นก็เริ่มเย็บทันทีเลยนะครับผมโดยการเย็บนะฮะจะใช้สายเบ็ดตกปลาทะเลนะฮะผมรับรองเหนียวแน่นอนนะครับพอตกปลาฉลามได้แฮ่และนี่นะครับผลงานการเย็บรองเท้านะฮะก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกับจากคู่40 บาทนะครับกับพื้นรองเท้าที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับเอามาประกบกันนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมรอรีวิวต่อได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเตะบอลให้เข้าประตูแน่นอน